จะรวมตัวกันมุมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเขามีความสามารถเก่งมากเขาต่อตัวกัน
อืม
ต่อตัวขึ้นมุม
โอ้โอ้
กลางคืนแอบหนีเที่ยว
อืม
เพราะฉะนั้นเราติดตัวนี้ไว้
ครับ
คุณหนีไปไหนไม่ได้ละ
อ่า
เสร็จเรา
ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการสภาเกษตรกรออนทัวร์นะครับสำหรับวันนี้รายการของเรานะครับ มีพื้นที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เลี้ยงปูนานะครับในมือผมนี้นะครับที่ฟ้าใสฟาร์มปูนานะครับตำบลบ้านโนนสบายนะครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วไป พูดคุยนะครับกับพี่ฟ้าใสนะเจ้าของสวนกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟ้าใสปูนานะครับเป็นฟาร์มปูนานะครับของพี่ฟ้าใสนะครับที่บ้านโนนสบายนะครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับสวัสดีครับพี่ฟ้าใสครับ
ค่ะฟ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ <laughs> เข้ามาตอนแรกๆเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนะครับปูนาเนี่ย ปกติเราก็ทำนาอยู่แล้วนะครับที่สุรินทร์เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมต้องมีการเลี้ยงปูนานะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น ให้พี่ฟ้าใสพูดถึง ตัวเองก่อนเนาะก่อนที่จะมาทำปูนาเนี่ยเลี้ยงปูนาเราทำอะไรมาก่อนฮะ
อ๋อก่อนที่จะหันมาเลี้ยงปูนาเนี่ยนะคะ
ครับ
ปกติทำงานอยู่กรุงเทพเปิดเป็นร้านอาหารนะคะ
อ่าฮะ
จริงๆอะชอบในงานในด้านการเกษตรอยู่แล้วก็หันมองคิดหันเหว่าเอ๊ะจะทำอะไรที่มันใกล้ตัวเราที่ว่ามันง่ายที่สุด
ครับ ครับ
ที่ว่ามันไม่ลงทุนนาน
อ่าฮะ
อย่างปลูกต้นไม้ก็ใช้เวลาเป็นปี
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ก็เลยหันว่าไปศึกษาเรื่องปูนา คือเป็นคนดั้งเดิมเป็นคนที่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่ทำกิจการอยู่แถวสมุทรสาครนะคะเปิดเป็นร้านอาหาร
อืม ครับผม
ก็ด้วยวิกฤต โควิดนี่แหละค่ะ
อ๋อเนาะ วิโควิดนี้ก็เป็นมันต้องมีทั้งผลดีผลเสียเนาะทำให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดได้กลับมาอยู่บ้านตัวเอง
ก็ด้วยวิกฤตโควิดก็ไปศึกษาเรื่องปูนามาว่าบ้านเราปูจะสูญพันธุ์แล้วนะคะ
ครับ อ่า
ทำไงเราจะอนุรักษ์ไว้ได้
ครับ
ทำไงเพราะว่าบ้านเราทุกวันได้ต้องหาซื้อกินไปขุดเองได้ไม่ได้ด้วยนะคะ
อ่า ครับ
ไปขุดตามนาเขาก็โดนจับอีก
อืมใช่ใช่
แล้วในนาเราก็ไม่ค่อยจะมีด้วย
และที่สำคัญนี่ก็โอ้โหมีแต่เคมีทั้งนั้นเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ปูแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วทำไมถึงคิดว่าจับเรื่องปูนี่แหละทั้งที่มีทั้งปลาเนี่ยปกติผมก็เห็นคนเลี้ยงปลาเลี้ยง
ก็เลย ใช่ค่ะมีแต่เคมีทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ
ไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะทำไมถึงสนใจปูนา
ปลาอยู่ในน้ำลึกเนาะเราเป็นผู้หญิงคนเดียว
ครับ ครับ
เราสามารถเลี้ยงในน้ำใสได้ดูแลจัดการบริหารง่าย
อ่าฮะ
อย่างปลานี่อยู่ในคลองในบ่อ
ครับ
เราไม่สามารถที่เป็นตัวผู้หญิงไม่สามารถที่จะไปหว่านแหหรือไปช้อนมาได้
ครับ
คือเลี้ยงอะไรก็ดีหมดถ้าคุณทำได้
อ่าอ่า
อันนี้คือเลี้ยงที่ว่าใกล้ตัวเรามองเห็นเราสามารถไปส่องไฟเป็นผู้หญิงไปส่องไฟจับปูขึ้นมา
อืม อือฮึ
ขายได้จำหน่ายได้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ปลานี่เราไปเหวี่ยงแหไม่ได้ไปลงน้ำลึกไม่ได้
อ่า อ๋อ
คือเหตุผลที่ว่าเธอไม่ถึงมาเลี้ยงปู
อืมก็เอาความสะดวกของเราเป็นหลัก
เอาความสะดวกของเราเป็นหลักค่ะ
เนาะเลี้ยงปูมันไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ
ใช่ไม่ใช้แรงงานเยอะ
นะครับแล้วเริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นตอนแรกนะคะทดลองเลี้ยง
ที่มัน อืม
ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาทดลองเลี้ยงก่อนค่ะ
ซื้อจากไหนครับตอนนั้น
ซื้อจากที่ขอเอ่ยชื่อเลยนะคะ
อ่าได้ครับ
ของแม่ฟาร์มของฟาริดาฟาร์มปูนาบ้านโป่ง
อืมอืม
จังหวัดราชบุรี
ครับผม
ณตอนนั้นเลี้ยงบนตึกก่อนนะคะ
ครับ
ตึกที่สมุทรสาคร
อ๋อตอนมันไม่ได้มาเลี้ยงที่นี่
ทดลองเลี้ยง ไม่ทดลองเลี้ยงค่ะ
ให้ทดลองเลี้ยงที่โน่นก่อน
ทดลองเลี้ยงก่อนทดลองเลี้ยงเล่นเลี้ยงขำๆว่าดูเล่นให้มันน่ารักน่ารักนะคะ
ครับ ครับ อ่า
ทีนี้ก็พอเกิดวิกฤตโควิดนี่นะคะ อ้าวเราเลี้ยงได้นี่
อ่าฮะ
มาต่อยอดที่บ้านเลย
กลับมาต่อยอดที่บ้านเลย
ค่ะมาต่อยอดที่บ้านโควิดสั่งปิดยาว
อืม
ก็เป็นโอกาสของเราเลยตัดสินใจตรงนั้นเลย
ครับ อ่าฮะ
ถ้าไม่ตัดสินใจณตอนนั้นโควิดรอบแรกนะคะป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าโควิดเป็นปีเลยค่ะ
อืม ครับใช่ใช่แล้วมาถึงที่บ้านนะเราเริ่มต้นยังไงฮะด้วยบ่อด้วยเรื่องของการจัดสถานที่อะไรพวกนี้
จัดสถานที่เป็นอันดับแรกเป็นผ้าใบกันค่ะ
ครับ
ผ้าใบแล้วก็ใช้ไม้ยูคามุงสแลน
อ่าฮะ
ใช้ต้นทุนที่ต่ำก่อน
ครับ
เพราะว่าต้นทุนยังน้อยอยู่
อืมฮึ
ใช้ต้นทุนที่ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเราจะไปขับเคลื่อนยังไงนะคะ
ยังไงต่อ
ยังไม่รู้ว่าการตลาดจะขายให้ใครขายที่ไหน
ครับ อ่าฮะ ครับ
แต่เพียงแต่ว่ารู้แล้วไม่มีคนซื้อเรากินเอง
อืมอืม
ยังไงคนต้องซื้อปูกิน
ครับ
พอเลี้ยงไปยังไม่ถึงเดือนมีคนมาขอซื้อพ่อแม่พันธุ์
อ่า ครับ
ก็เลยต้องได้ขยายฟาร์มเพิ่มค่ะ
อ๋อไล่ขยายฟาร์มเนาะเนาะแล้วไอ้เรื่องของการ
ที่มาที่ไป
เลี้ยงเนี่ยแรกๆมันเจอปัญหาอะไรไหมเช่นโอ้โหเรื่องเลี้ยงไปมันตายอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะปูเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะต้องทำใจมีตายอยู่มั่งค่ะ
อืม ครับ ครับผม อ่าอ่าอ่า
หนึ่งน็อกน้ำ
ครับ
อากาศไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำเยอะเกินไปอากาศเย็นเกินไป
อ๋อ
อากาศร้อนเกินไปปูตาย
อืม
เราต้องปรับสภาพให้เขา
ครับ
อย่างเช่น อากาศหนาวนะคะ
ครับผม
เราต้องเติมน้ำให้เขาเยอะ
อืมฮึ
แล้วที่หลบก็ต้องให้เยอะนะคะมีกระเบื้องมีที่หลบให้เขาเยอะนะคะ
อืม ครับผม
คืออากาศหนาวเนี่ยถ้าเราต้องเติมน้ำให้เยอะ
อืมอืม
เขาข้างล่างจะน้ำจะอุ่น
ครับ
น้ำจะอุ่น
ครับผม
ถ้าอย่างนี้อากาศร้อนโอเคใส่น้ำน้อยได้ไม่เป็นไรค่ะ
อืมอืม แสดงว่าจริงๆธรรมชาติของปูเนี่ยมันต้องการที่หลบที่แบบปลอดภัยเนาะ
เป็นที่หลบที่ปลอดภัย
อ่า ก็เห็นแบบโอ้ใส่พวกที่หลบที่อะไรให้ค่อนข้างจะเยอะแล้วอาหารล่ะครับอาหารที่ให้เขาเนี่ย
อาหารก็คือได้หลากหลายค่ะ
ครับ
อาหารก็คือตั้งแต่พืชน้ำทุกอย่างนะคะผักตบชวาแหนแดงผักบุ้งจอก
อ่า
สารพืชผักที่มนุษย์ทานได้กินได้ค่ะปูกินได้หมด
ครับครับ อืมอืมอืม
ก็คือเสริมก็คือมีอาหารเม็ดปลาดุกเสริม
อืม
แต่ถ้าเรามีพืชน้ำเยอะแทบจะไม่ได้ให้อาหารเลยนะคะ
ครับ
ต้นทุนของการเลี้ยงปูนาต้นทุนต่ำมาก
อ่าอ่า อ๋อต้นทุนแต่เราลองประเมินหรือว่าดูแล้วต้นทุนมันประมาณไหนฮะ
ต้นทุนคือปูตัวหนึ่งนะคะ
อ่าครับสมมติตัวหนึ่ง
ปูตัวหนึ่งนะคะ ถ้ากินเม็ดอาหารเม็ดปลาดุก 4-5 เม็ด
อืมฮึ
ต่อตัวต่อวัน
ต่อตัวต่อวัน
แค่นั้นเองเขากินไม่เยอะ
ครับ
แล้วปูจะหากินตอนกลางคืนเท่านั้นค่ะ
อืมฮึ
แต่ถ้ามีพืชน้ำนะอาหารเม็ดปลาดุกแทบจะไม่ให้เลยเขาไม่สนใจเลย
อ๋อก็เสริมให้แค่นั้นเอง
เสริมให้เขา
ครับครับ
เรากลัวว่ามันไม่เพียงพอกลัวเขาขาดสารอาหารไป
อืม ครับผม แล้วที่ เลี้ยงมาเนี่ยจากเริ่มต้นมาถึงวันเนี้ย นานแค่ไหนนะฮะ
1 ปีเศษๆค่ะ
1 ปีเศษๆถือว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งไหมฮะดูแล้ว
ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ
อ่า ครับผมเพราะว่าที่จังหวัดสุรินทร์ผมก็มองว่ายังมีน้อยไม่ใช่ไม่มีเลยนะแต่ก็ยังมีน้อยอยู่ยังมีน้อยอยู่เพราะว่าเห็นว่า
ยังมีน้อยค่ะ
มีคนมาซื้อเรื่อยๆ
ค่ะมีคนมาซื้อค่ะ
ซื้อพันธุ์เพื่อที่จะไปขยายต่อไปเลี้ยงต่อ
ขยายพันธุ์ต่อ ค่ะ
ก็แสดงว่าที่นี่นะน่าจะเป็นแหล่งที่ผมก็มองว่าใหญ่ในจังหวัดสุรินทร์แล้วแหละ เนาะ แล้วไอ้ ทำมาแล้วนอกจากคนที่มาซื้อเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเนี่ยเรา มีการ แปรรูปอะไรยังไงบ้าง
มีแปรรูปหลากหลายค่ะ
เช่น
ปูนานี่คือเลี้ยงปูต้องมีการตายเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าปูเป็นสิ่งมีชีวิตแม้แต่เลี้ยงทุกอย่างก็มีการตายเกิดขึ้นนะคะ
ครับผม ใช่ใช่ ครับผมนี่นี่
อย่างปูนานะคะ ถ้าตาย
ครับ
ปูตายหนึ่งตัว
ครับ
เราทำอะไรได้บ้าง
อ่า ใช่
ค่ะ แคะมันปูออกมาแยกไว้ก่อน
อืมอืมอืม
แคะมันปูแล้วก็อกปูแล้วก็ไปย่าง
ครับ อกปูนะครับไปย่าง อ่าครับ
ไว้ทำเป็นผงปูออกมาอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
เป็นผงปู
และนี่คือมันปูที่แคะออกมาแล้วนะครับ
ค่ะที่มันปูที่แคะออกมาแล้ว
โอ้มันรั่วไหมครับเนี่ย
น้ำหยดแล้ว น้ำหยดแล้ว
ครับ
ฮะ
กลัวว่ามันจะรั่วไหม <laughs> อันนี้คือมันปูที่แคะออกมาแล้วนะครับประมาณสัก2 ขีด
ประมาณ2 ขีด
2 ขีดก็ใช้ปูก็ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะ
หลายกิโลเหมือนกัน
หลายกิโลหลายตัวเหมือนกันนะครับครับผมเราก็เลยไม่ค่อยจะ
หลายตัว
ทำตรงนี้เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
เราจะมาขายเป็นตัวเป็นพันดีกว่า
กันขายเป็นเน้นขายเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับผม
แต่จะเน้นขายเฉพาะแม่พันธุ์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ทำไมว่าเลี้ยงแล้วไปทำอะไร
ครับ
ปูมันต้องเป็นอาหารของมนุษย์อยู่แล้วคู่กับคนไทยของคนจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้วนะคะ
อ่าอ่าอ่า ครับผม
ก็ต้องมาแปรรูปไว้เป็นหลากหลาย
อืม อืมอืม
ปูนานี่ทำตั้งแต่ลาบปูนาอ่องปูนา
ครับ ครับ
น้ำพริกปูนา ภาษาเขมรเรียกอะไรนะละแวกระดามเหรอ
ละแวกกระดามอ๋อละแวกกระดามเนี่ยภาษาอีสานเออไม่ใช่อีสานหรอกภาษาสุรินทร์บ้านเรานี่แหละ
ละแวกระดาม ภาษาท้องถิ่นสุรินทร์
ท้องถิ่นและภาษาเขมรละแวกกระดามละแวกกระดาม
ค่ะละแวกระดามค่ะ
เนาะละแวกกระดามนี่ก็อร่อยนะผมส่วนใหญ่ก็จะเคยกิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ละแวกกระดามแต่ว่าไอ้ที่เป็นมันปูที่แคะแคะออกมาเพื่อที่จะไปทำน้ำพริกเนี่ยมัน ยังไม่ได้ลองส่วนใหญ่เนาะยังไม่ได้ลองครับ
ค่ะ คือส่วนตอนนี้ก็คือไปทำลาบได้เลยไปเคี่ยวทำลาบเหมือนใส่เครื่องเทศเหมือนลาบหมูลาบอะไรได้เลยค่ะ
อ่าอ่า ครับ อืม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 
อร่อย จะกิน ปูนานี่เขามีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
หอมกลิ่นปูนาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วไม่ต้องปรุงรสอะไรมากมาย
หอมกลิ่น ครับผม อืมอืม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคานิดหนึ่งเนาะผมคิดว่าน่าจะ ราคาก็น่าจะพอสมควรเนาะ ที่เราขายเนี่ยที่เราขายอ่ะเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่คนมาซื้อเนี่ย ขายยังไงฮะ
พ่อแม่พันธุ์นะคะ ตามฤดูกาลฤดูหน้าแล้งเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ไซส์ถึง5 เซนขึ้นไปนะคะ
ครับ
คู่ละ100
คู่ละ100 บาทคู่นี้คือตัวผู้กับตัวเมียหรือว่าตัวเมียทั้งคู่
ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง
อืมอืม
คือคู่ละ 100คู่ละ100 ค่ะ
ครับผม ครับ แล้ว
ไซส์5 เซนขึ้นไป
อ๋อใช้5เซน
ขายตามระดับ
5เซนขึ้นไป
ขนาดค่ะ
แสดงว่ามันต้องโตระดับหนึ่งตั้งแต่5เซนเราวัดยังไงครับ5เซนเอาสมมติมีกระดองอย่างนี้
วัดจากกระดองเลยค่ะ
วัด วัดจากกระดองนี้ใช่ไหม
ค่ะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ4 เซน
อ๋อ 4เซน
1 2 3 4 เซน
แต่ยังไม่ได้ขายไม่ได้ใช่ไหม
ก็ขายได้ก็ขายได้อีกในอีกราคาหนึ่ง
อีกราคาหนึ่งอ๋อแสดงว่ามัน
ค่ะ วัดจากกระดองนะคะขนาดก็คือจะวัดจากกระดองมานี่
ครับครับอืม
นี่คือขนาดของตัวปู
อืม
ไม่ได้วัดจากอกนะคะ
อืม ครับ อันนี้โอเคครับ วัดจากกระดอง
วัดจากกระดอง
อ๋อ
กระดองปู
ครับ
วัดจากตรงนี้ก็คือขนาดของปู จะปีปูวัยรุ่นนี่ปูนี่ประมาณ6 เดือนตัวนี้6 เดือนนะคะ
อืมอืมครับครับ โอ้ปู6 เดือน
6 เดือน
แล้ว มันมีใหญ่กว่านี้ไหมว่าใหญ่กว่า5เซน
ใหญ่ก็5 เซนก็7 ถึง 8 เดือน
7 ถึง8 เดือนอ๋อแล้วก็อีกราคาหนึ่ง
อีกราคาหนึ่งค่ะ
อ๋อ
คือตัวใหญ่ก็คือลูกเขาก็จะได้เยอะ
ครับ
ตัวเล็กก็รู้คือลูกก็ได้น้อย
อืมอืมอืม
การขยายพันธุ์ก็ได้น้อยลงมา
ครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ อันนี้เฉพาะ ปูที่เป็นพันธุ์เนาะ
ค่ะ
แล้วปูที่เขาซื้อเพื่อที่จะไปดองไปทำปลาร้า
ไปแปรรูป
ปูปลาร้าแปรรูปไปอะไรพวกเนี้ยฮะ
ปูที่ทำไปแปรรูปนะคะจะเป็นเราจะตีเป็นปูกิโล
ครับ
ปูกิโลนี่หมายถึงที่ว่าปูไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์
อืมอืมอืม
เช่นขาหลุดกล้ามหลุด
อ๋อ
ไม่สมบูรณ์ที่ว่าที่จะไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
ครับ
นั่นคือเราเอาไปเป็นไปแปรรูป
อืมอืม
ไปดองหรือไปทำแปรรูปเป็นน้ำพริกอะไรต่างๆได้ค่ะ
ครับ ครับอ๋อก็จริงๆปูเนี่ยมันสามารถใช้ส่วนประกอบหรือว่าตัวปูทั้งตัวนี่ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งไม่มีส่วนไหนทิ้งได้เลยค่ะ
ไม่มีส่วนไหนทิ้งได้เลยนอกจากกล้ามที่มันหัก
ค่ะ กล้ามที่มันหักเนี่ยค่ะ เราแค่ออกไปแล้วแค่เอามันออกมาแล้วนี่
อ่า ครับ
เราไปทำน้ำหมัก
อ่าอ่าอ่า
ทำน้ำหมักไว้รดต้นไม้เป็นปุ๋ย
ครับ
NC ได้เลยค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ
ทั้งกล้ามทั้งกระดองเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่เราไม่ใช้แล้วแล้วกระดองที่ได้ไซส์ได้ขนาด5
ครับ
เซนนะคะ
ครับ
รับซื้อที่กิโลละ300 บาท
อืมหมายถึงว่ารับซื้อจากลูกลูก
ลูกทีลูกกลุ่ม
กลุ่มเรา อ่าถึงลูกกลุ่ม
กระดองที่นี่นะคะ
ครับ
เราแคะมันปูหมดแล้วนะคะ แต่ไซส์นี้ไม่ได้แคะมันปูแคะออกมา
ครับ
ไปทำความสะอาดล้างให้สะอาด
ครับ
ตากแดดไว้แดดหนึ่ง
อืมฮึ
ชั่งกิโลละ 300 กระดองปูนี่คือภัตตาคารร้านอาหารก็ต้องการ
ครับผม กิโลละ 300ไปครับ อ๋อ ครับ
เพื่อไปเป็นภาชนะ ไปใส่อ่องมันปูใส่ลาบปู
อ๋อ เหมือนเอาไปให้ลูกค้าที่รับประทานอาหารได้บรรยากาศว่า
ใช่ ได้บรรยากาศว่าคุณทานปูนาค่ะ
เอากับ อืมครับครับอ๋อกิโลละ300เลย
ค่ะโลละ300 บาท
ครับผมอืมอืม นอกนั้นอี มีอะไรนะนอกจากที่แปรรูปเป็นพวกน้ำพงน้ำพริกแล้วเนี่ยไอตัวปูที่พูดถึงเนี่ยที่เราขายเนี่ย นอกจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็ไอที่ชั่งกิโลที่มันไม่สมบูรณ์เนาะ
ค่ะ
นอกนั้นมีอะไรอีกไหมฮะ
นอกนั้นมีอะไรอีกไหม ก็มีแค่นี้นะคะ
มีแค่นี้นะครับ
ค่ะมีแค่นี้
ครับผม
ก็ส่วนที่ว่าก้ามหลุดขาหักก็ไปตามปุ๋ยหมัก
อ่าครับ
ค่ะ คือ ปูนี่เป็นยาด้วยได้นะคะ
อ๋อเป็นยังไงฮะเป็นยา
เป็นยานะคะกระดองปู มันจะมีไคโตซานเนาะเขาเรียกอะไรนะไคโตซานเนาะ
อืมอืมอืม ครับ
คือ เพิ่งจะไปเรียนรู้มาเพิ่งจะรู้มา
ครับ
สดๆใหม่ๆนะคะว่า
ครับ
ปูทำยาได้ด้วย
อ๋อแก้อะไรฮะ
แก้กระดูกไขข้อ
แก้ไขข้ออ๋อกระดูกไขข้อ
เพราะว่า คือตามที่ว่าวิจัยออกมานะคะ
ครับ
กระดองปูเวลาเขาลอกคราบ
ครับ อืม
แป๊บเดียวกระดองเขาแข็ง
ครับ
นั่นแหละกระดองเขานี่แหละ
อืม
ที่จะไปเสริมสร้างกระดูกของมนุษย์ได้ว่า
อืมอืมอืม
ทำให้แข็งแรงเป็นยาได้ด้วย
ครับผม ครับ
เพิ่งจะวิจัยเพิ่งจะเป็นความรู้ใหม่ออกมา
โอ้
มีอาจารย์ท่านหนึ่งแนะนำมา
เนาะ อืมอืมอืมเดี๋ยวอาจจะต้องมีการไปเข้าห้องแลบเพื่อวิจัยแล้วก็
ค่ะ ค่ะเข้าแลบวิจัยอีกทีหนึ่งค่ะ
จะได้เป็นเหมือนกับเป็น อีกทางหนึ่งที่โอ้นักกินปูมันมีสรรพคุณเป็นยาเป็นยานี่ทั้งตัวไหมครับหรือว่าเฉพาะส่วน
เป็นได้ทั้งตัวเป็นได้ทั้งอาหารและยาในปูนาค่ะ
อืม อืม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  ครับผมนี้
เป็นได้อาหารทั้งยา
เราคุยเรื่องเลี้ยงเรื่องอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมสงสัยนิดหนึ่งว่าเอ๊ะ
ค่ะ
แล้วศัตรูของปูเนี่ย ที่แบบเหมือนปลูกพืชอะไรมันมีศัตรูพืชเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีศัตรูปูหรือว่ามันมีโรคมีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง บ้างไหมฮะ
ศัตรูก็คือระวังสัตว์เลื้อยคลานงู
อืมครับ
หนูเข้ามา
ครับ
งูกับหนูเข้ามาในบ่อกินได้
ครับ
แล้วก็ศัตรูที่เป็นอันตรายก็คือ หนึ่งก็คือพยาธิ
อืมอืม
เราต้องถ่ายพยาธิให้ปูด้วยนะคะ
อ๋อเราก็มีวิธีการถ่ายพยาธิ
ค่ะ ถ้าเราจำหน่ายปูออกไปมีพยาธิให้ลูกค้านั่นคือเราจะเสียระบบเลย
อ๋อครับเราวิ
ในบ่อปูนี่เราจะไม่ให้มีพยาธิ
ครับเราถ่ายพยาธิยังไงฮะ
คือเราใช้ ใบหูกวาง
อืม
ลงในบ่อปูเลยค่ะ
อ๋อนี่
เพื่อขับถ่ายพยาธิ
ก็เป็นยาถ่ายพยาธิไปโดยอัตโนมัติมันก็ไปกัดกินแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เขาจะขับออกมา
อ๋อ ครับครับ
ปูก็จะไม่มีพยาธิไม่มีปรสิต
ครับผม อืมอืม
ค่ะ ใช้ใบหูกวาง
ครับ นี่ผมพูดถึงสุดท้ายที่คนสนใจแน่ๆก็คือว่า
ค่ะ
อ่ะรายได้ต่อเดือนที่เราเคยคิดว่า ที่เราเคยทำบัญชีอะไรพวกนี้ต่อเดือนเนี่ยที่เราทำพวกนี้รวมถึงการแปรรูปทั้งหมดด้วยนะครับ
รวมการแปรรูปนะคะ
ประมาณสักหลัก
คือณตอนนี้ของคือทางฟ้าใสนี้คือเริ่มมาได้1 ปีเศษๆนะคะ
ครับ
ยอดขายก็ยังจะไม่ได้เยอะมาก
อ๋อไม่ได้ครับครับ
เพราะว่าเราขยายพันธุ์ยังได้ไม่เยอะ
ครับ
เป็นในระหว่างช่วงปีแรก
อืม
คือหลักถึงยังไม่ถึงหลัก เอาแค่หลักหมื่นก่อนนะคะ
อ๋อหลักหมื่นเนาะ
เอาหลักหมื่นก่อนนะคะ
ก็ถือว่าอยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ
ครับในบ้านเราเนาะ
อยู่ได้ในระดับหนึ่งค่ะ
อืมครับครับ
อยู่ได้ในระดับหนึ่งอนาคตข้างหน้าถ้าเรามีเครือข่าย ขึ้นมาเยอะๆแล้วสามารถเขาป้อนปูให้เราได้อะ
ครับ อืมอืม
นั่นแหละคือเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมา
ครับผม
คือได้ช่วยเหลือกับลูกทีมด้วยในเครือข่ายด้วยค่ะว่ามีรายได้
ครับ อ๋อ ครับ
คือตอนนี้คือปูปัญหาที่ว่าที่หนักใจคือปูไม่พ
ไม่พอขายครับ
อขาย
ครับผม
เลยได้เลยยังตกอยู่
แล้วลูกกลุ่มเราก็ยังไม่ได้ขยายเยอะเนาะยัง
ค่ะลูกกลุ่มก็ยังไม่แข็งแรงพอยังไม่แข็งยังขยายพันธุ์ยังไม่ได้
ครับ อืมอืมอืมครับ
ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่คนที่ประกอบอาชีพแบบเนี้ยฮะ ปริมาณสำคัญเนาะถ้าเกิดว่า
ปริมาณสำคัญ
มีคนต้องการเยอะแต่เราไม่มีเพียงพอที่จะไปป้อนเอามันก็ต้องมีการขยายเครือข่ายเพื่อที่จะให้นอกจากเราจะได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้อนลูกค้าแล้วนะเครือข่ายของเราก็ยังมีรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ต้องการให้เครือข่ายมีรายได้ด้วยค่ะ
นะครับ ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงปูนาเนี่ยอยากจะเลี้ยงหรือว่าอยากจะมาติดต่อเข้าร่วมกลุ่มหรืออะไรเงี้ยติดต่อยังไงครับพี่ฟ้าใสครับ
ติดต่อมาที่เพจของฟ้าใสนะคะฟ้าใสฟาร์มปูนาค่ะ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อมาโดยตรงเลยเบอร์โทรนี่ add ไลน์ได้มาเลยนะคะ
ครับ
083-265-7187 ค่ะ
อืม
ฟ้าใสฟาร์มปูนาปักหมุดได้ถึงที่เลยค่ะ
ครับฟ้าใสฟาร์มปูนานะครับที่บ้านโนนสบายนะครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็สำหรับท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
มาได้เลยตลอดเวลา
มาได้ตลอดเวลาค่ะ
เราไม่ได้ไปไหนนะครับก็
ฟาร์มเปิดทุกวันค่ะ
ฟาร์มเปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ ก็ขอฝาก
จะฝาก
เพจไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
ฟ้าใสฟาร์มปูนา
ครับ
ที่บ้านโนนสบายตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาแวะเยี่ยมชม
ครับ ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน
ครับผม
ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงมาดูก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
มาดูว่าการเลี้ยงปูการพัฒนาปูเป็นยังไง
ครับ
มาดูก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยง
อืม ครับ
อย่าเลี้ยงปูอย่าตามกระแสขอแนะนำว่าอย่าตามกระแส
อ่าอ่า ครับ ครับ
ให้ดูตัวเองว่าพร้อมหรือยังว่าจะเลี้ยงบางคนเลี้ยงตามกระแสเห็นเขาขายได้เดือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนก็ตามเขาอุ้ยฉันจะเลี้ยงปู
อ่า ครับ อืม อยากได้บ้าง
ไม่ขอแนะนำค่ะ
ครับ
ให้มาศึกษาก่อนค่ะ
อืม
ศึกษาแหล่งที่ใกล้บ้านคุณ
ครับ
ศึกษาตาม YouTube หรือมาโทรมาติดต่อทางฟ้าโดยตรงก็ได้ค่ะ
ครับผม
add ไลน์เบอร์นะคะ
ครับ
0832657187 ค่ะได้ค่ะยินดีให้คำแนะนำทุกท่านค่ะ
ครับ โอ้ นะครับก็อนาคตก็เป็นศูนย์เรียนรู้และอบรมเรื่องของการเลี้ยงปูนาด้วย
ค่ะ ค่ะอนาคตจะเป็นที่นี่จะเป็นที่เป็นศูนย์เรียนรู้
นะครับ ครับ
การเลี้ยงปูนาและการแปรรูปค่ะ
ครับผมเดินทางมาสะดวกมากนะครับติดถนนดำเลยนะครับหน้าที่หมู่บ้าน
ค่ะ
โนนสบายแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่ฟ้าใสเป็นอย่างสูงนะครับที่เนาะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ในการเลี้ยงปูนาให้กับ เรานะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้นะครับ รู้ว่านะครับที่จังหวัดสุรินทร์มีการเลี้ยงปูนาถ้าท่านสนใจก็มาที่นี่ได้ตลอดเลย
มาที่นี่ได้ค่ะยินดีต้อนรับมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันได้ค่ะ
นะครับ ครับ ครับผมหรือโทรมาหรือว่าเข้าไป ฝากข้อความในเพจก็ได้
ฝากข้อความในเพจได้ค่ะ
นะครับฟ้าใสฟาร์มปูนาสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ฟ้าใส
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นเห็นเป็นบ่อดินเนาะมันเป็น บ่อที่เรา
ตรงนี้เป็นบ่อดินค่ะเป็นบ่อเป็นธรรมชาติเลยค่ะเรียนแบบธรรมชาติเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะเลี้ยงแหนแดงไว้เขาด้วย
ครับ
คืออัตราที่เราเลี้ยงปูนะคะในบ่อดินเนี่ยอัตราเร็วโตเร็วกว่า
ครับ
ในบ่อซีเมนต์บ่อผ้าใบนะคะ
ก็เป็นธรรมชาติ
ค่ะเป็นธรรมชาติ
ครับ